สินค้าเข้าใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเชื่อมต่อให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ตัวนี้เป็น GPS ของ hoco E หนึ่งร้อย นะครับ ตัวนี้ใช้ได้กับตระกูล Apple ระบบ iOS นะครับ นะครับ แกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้เลย มีเคสมาให้นะครับ ก็มีสลักตรงนี้เนาะ แกะออกมานะครับ วิธีการเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับ ให้ดึงตัวนี้ออกมา ตัวนี้เขาจะไม่มีปุ่มเปิดปิดนะครับ ให้ดึงออกมาทีนึง อ่า มันจะมีเสียงติ๊ดๆนะครับ แล้วก็หยิบ iPhone ขึ้นมา เปิดบลูทูธทิ้งไว้นะครับ การเชื่อมต่อครั้งแรกเปิดบลูทูธทิ้งไว้ แล้วก็เข้าที่ค้นหาของฉันเลย นี่นะครับ ค้นหาของฉันเสร็จกดที่จุดนี้ เพิ่มสิ่งของนะครับ แล้วก็กดตัวล่างสิ่งของอื่นที่รองรับนะครับ อ่า เท่านี้ก็เจอแล้วนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อเลย เชื่อมต่อเสร็จก็กดติ๊กเกอร์ก็ได้ครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ แล้วก็ดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็ใส่สติ๊กเกอร์อีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอเบอร์ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ อันนี้การเชื่อมต่อเสร็จนะครับ กดเสร็จสิ้นเลย เดี๋ยวเรามาลองส่งเสียงกันนะครับ โอเค เท่านี้ก็ได้แล้วครับ ตอนนี้เรามาดูพิกัดกันนะครับ นี่เลย หมายถูกนะครับ นี่ สำหรับใครที่มองหา GPS ไว้ติดรถติดมอเตอร์ไซค์นะครับ แนะนำเป็นตัวนี้เลย